สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเครื่อง Short Path Distillation หรือเครื่องกลั่นระยะสั้น เครื่อง Short Path Distillation นั้นเป็นเครื่องกลั่นแยกสารโดยอาศัยความต่างของจุดเดือดของสารแต่ละชนิด และแยกสารได้อย่างรวดเร็วภายใต้สภาวะสุญญากาศ มักใช้ในอุตสาหกรรมกัญชงและกัญชา เพื่อแยกสารในกลุ่มคานาบินอยด์ออกจากกลุ่มอื่นๆ เริ่มการใช้งานด้วยการป้อนวัตถุดิบเข้าเครื่องกลั่นสารที่มีน้ำมันและเครื่องขูดคอยสร้างฟิล์มบางอยู่ สารที่มีจุดเดือดน้อยกว่าจะระเหยเข้าไปยังฟิล์มบาง และควบแน่นเป็นของเหลว ไหลลงมายังขวดรับผลิตภัณฑ์ ในขณะที่สารที่มีจุดเดือดสูงกว่าจะไหลอยู่ภายนอกฟิล์มบาง และตกลงมายังขวดรับผลิตภัณฑ์อีกขวด สำหรับสารอื่นที่ระเหยเป็นไอ และไม่ได้ผ่านเครื่องกลั่น จะถูกดักด้วยขวดไฮดราซีนเย็นและคอนเดนเซอร์ ควบแน่นให้กลายเป็นของเหลว แยกออกไปยังขวดรับผลิตภัณฑ์ตามลำดับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถแยกผลิตภัณฑ์ออกจากส่วนประกอบที่ไม่ต้องการได้แล้ว หากสนใจเครื่อง Short Path Distillation สามารถติดต่อได้ที่ข้อมูลข้างต้นนี้ค่ะ